สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม มีของที่ตื่นเต้นมาค่ะ พอดีเมื่อวานไปไปรษณีย์มาแล้วก็เลย ได้ไลน์ ของ นี่ค่ะไปรษณีย์ ได้ไลน์ของกลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่มอะไร รัฐวิสาหกิจชุมชนอะไร ประมาณว่า ช่วยชาวบ้านนะคะ ก็เลย เมื่อกี้ก็เลยพอดีเห็นพอได้ไลน์ปุ๊บก็ได้ QR code อย่างเงี้ย ก็เลยลองสแกนดูแล้วก็เลยเห็นเขาโพสต์บอกว่ามีแหนมเนือง มีแหนมเนืองมา ก็เลย นี่ค่ะแหนมเนือง หน้าตาดีมากเลยค่ะแหนมเนืองแหนมเนือง ของจังหวัดอุดร เนาะ เป็น Otop อะค่ะ สุดยอดเลย ของอุดรจริงด้วยได้เป็น Otop ก็เลยลองสั่งดู1กล่อง320บาท แล้วมีสีเขียวกับสีแดงก็เลยลองสั่งสีแดงสีเขียวดูก่อน ราคาเท่ากันเขาบอกน้ำจิ้มข้นอันนี้ยังไม่ได้ทาน ตื่นเต้น พอสั่งปุ๊บแป๊บเดียวเลยค่ะนี่ยังไม่ถึงเที่ยงเลยค่ะเนี่ย มาละ สั่งปุ๊บมาเลยค่ะรถไปรษณีย์ขนาดใหญ่มาเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ส่งของแบบ delivery มากเลยนะคะเนี่ย ไปรษณีย์ไทย ถุงนะถุงไปรษณีย์ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วดูกล่อง แล้วเขาแพ็คมาดีมากเลยค่ะเนี่ยกล่องแพ็คมาดีมากเลย คือของเนี่ยเอาออกไปกองไว้ข้างนอกก่อน ให้เห็นว่าในกล่องนี่สวยมาก320บาทกล่องเบ้อเร่อเท่อเลยค่ะ นะคะ มาพร้อมกับโบชัวอันนี้ นะคะ โอ้ยโบชัวอันนี้แต่ตีลังกา ค่ะ แกะค่ะเก็บกล่องก่อน แพ็คออกมาสวยมาก แล้วก็จะได้เป็นอาหารแบบนี้ค่ะ เยอะมาก ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้ห่อนี้เขาเรียกมันคืออะไร คือ เป็นแหนมเนืองแหนมเนืองเขาเรียกแหนมเนืองนะ5ไม้5ไม้ก็จะได้2ถุง เยอะมากค่ะ2ถุงเลยนะคะ320บาท อันนี้เป็นผัก ค่ะเนี่ยม้วน ยังเย็นอยู่เลยค่ะแพ็คมาอย่างดีเลย นะคะ รถไปรษณีย์ที่มาส่งก็รถคันใหญ่ๆเขาพอดีเป็นรถที่ส่ง ของพวกแช่เย็นของเย็น เขาก็ ฝากกันมาไงก็ไม่ทราบอย่างเร็วมากเลยค่ะ ไปรษณีย์ก็จะอยู่ตรงข้างม.ธรรมศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ เนี่ยดูสิ ถุงก็สวยนะคะแพ็กเกจดีมากเลยค่ะ ของไม่ได้ อยู่ ชานชานกรุงเทพแต่ได้กินของดอนเมืองของ อะไรอุดรธานีอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ อันนี้คือแผ่น เขาเรียกอะไรเหมือนแผ่นก๋วยจั๊บอะแผ่นแหนมเมือง แหนมเนือง พูดผิดนะคะเนี่ยห่อนึงเยอะอยู่เยอะอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้ม เอา ตีลังกาค่ะเป็นพริกน้ำเป็นพริกน้ำเขาบอกพริกน้ำ พริกน้ำก็พริกน้ำ แล้วก็จะเป็นถั่วบด ยังเพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกนะคะจะ ไม่มีประสบการณ์ พริกน้ำจิ้มแหนมเนืองว้าว น่าทานนะคะเนี่ยน่ารับประทานมากเลย เป็นน้ำจิ้มแล้วมันกินกันยังไงเนี่ย อ๋ออันนี้ก็ต้องไปปาดมันเนาะ ทำให้มันเป็นเต๋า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 หรือเป็นแบนๆแล้วแต่เราจะทานมีมะม่วงดิบมาด้วยค่ะ อันนี้ ยากต่อการกินนิดนึงต้องใช้เวลาหั่นเฉือน แล้วก็จะมีนี่ มีถุงที่เป็นพริก เป็นกระเทียมมาด้วยค่ะ มีพริกและกระเทียม มีแตงกวาอันนี้เขาเรียกแตงร้านปะคะ ลูกบักเอฟเลยค่ะแต่มาลูกเดียวลูกใหญ่มาก <laughs> ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เนี่ย เป็นอาหารมื้อสายๆวันนี้นะคะนี่จะเที่ยงแล้วค่ะคือสั่งแป๊บเดียวเองได้มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้ ทันใจมากเลยนะคะ เดี๋ยว ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนและเดี๋ยวได้ จัดการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็จะมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่อีกคลิปหนึ่งนะคลิปต่อไปนะคะ Tofan19 ชาแนลค่ะสวัสดีค่ะ